สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าว สิบห้านาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับรัฐบาลเดินหน้ายกระดับพัฒนาคุณภาพประชาชนในทุกมิติเร่งแก้ปัญหากลุ่มเปราะบางด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้เสริม นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบ หก เดือนตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการคุ้มครองทางสังคมที่ครอบคลุมทุกมิติได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งได้พัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัยรวมทั้งได้ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในการดูแลผู้สูงอายุอีกทั้งยังมีโครงการนำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจท็อป สิบ ที่มุ่งสร้างสื่อสารสังคมเพื่อการเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อคนพิการจากภาระเป็นพลังและโครงการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้สำหรับคนพิการด้วยการร่วมมือกับสถานศึกษาในสังกัดหลักสูตรพัฒนาทักษะคนพิการตลอดจนมีการจัดทำแผนบริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติและการปรับปรุงการแก้ไขหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อยกระดับ เพื่อยกระดับการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในสถานการณ์ภัยพิบัติ หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ชุดควบคุมที่ เก้าห้าห้า พร้อมด้วยชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ ห้าห้าสอง กองร้อยทหารราบที่ ห้าศูนย์สองสาม ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะนะดำเนินกิจกรรมอิหม่ามรณรงค์ STOP ความรุนแรงที่ห้องประชุมศาลาประชาคมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความเข้าใจถึงการปฏิเสธความรุนแรงในทุกรูปแบบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยใช้แนวทางในการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมและอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขตลอดไป โดยมีนายซุนกิฟลีสัญญากุล นายอำเภอจะนะเป็นประธานในพิธีด้วย สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าชาวฟิลิปปินส์ต่างแสดงความยินดีเป็นครั้งแรกที่ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกพระองค์ใหม่เป็นชาวอเมริกันซึ่งใช้ชื่อพระนามว่าสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ หรือโป๊ปลีโอที่ สิบสี่ พร้อมกับแสดงความหวังว่าชาวคาทอลิกทั่วโลกจะสนับสนุนพระองค์ในยุคที่เกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลกอันเนื่องมาจากสงครามความยากจนและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทั้งนี้ความปรารถนาของชาวฟิลิปปินส์ที่จะเห็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่มาจากภูมิภาคเอเชียเป็นครั้งแรกไม่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการคาดกันว่าพระคาร์ดินัลลูอิส อินโตนิโอ ทักเลจากฟิลิปปินส์จะได้รับคัดเลือกให้เป็นโป๊ปพระองค์ใหม่ต่อจากโป๊ปฟรานซิสที่สิ้นพระชนม์ในเดือนที่ผ่านมาซึ่งประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากที่สุดในเอเชีย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมครับภาพยนตร์แนวสารคดีเรื่องศิลปศาสตร์ชาติไทย อี พี ที่ หก ที่จะออกอากาศในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมจะได้รับชมความงามความเป็นมาของบ้านเอกนาครวมทั้งที่มาของคำว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและพระสมเด็จวัดระฆังกรุบางขุนพรหมทรงสามเหลี่ยมธรรมเจดีย์จะเป็นของใครนั้นติดตามได้ในศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางททบห้ากฎหมายเลขห้า รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีครับ